สวัสดีจ้าพี่น้องทางผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าหนุ่มพงษ์ว่าซั่นจ้าพี่น้องสามตัวบนเพิ่นเนาะจ้าเนาะ สามตัวบนก็มีผู้เหลียวเว้าไทยพร้อมศูนย์ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด ห้า สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สาม ห้า สี่ และ สาม หนึ่ง ศูนย์ จากแนวทางชุดสามตัวบนหนุ่มพงษ์เนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางหนุ่มพงษ์อยู่กับแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้านี่แอดหนึ่งเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขามาเบิ่งอันนี้เพิ่นลงมาใหม่อีกจ้างวดนี้ก็มาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้างวดนี้เพิ่นมอบเพิ่นบอกว่าสิบหกพฤศจิกาว่าซั่น บนตรงๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าสามตัวบนว่าซั่นเพิ่นลงมาใหม่อีกเนาะจ้าก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดหกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ด แปดหกหนึ่งเนาะจ้าแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ด แปดสี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด ห้าแปดหนึ่งว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หกหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่เจ็ด และแปดหนึ่งอันใดเพิ่นขีดเป็นสีเหลืองๆก็คือสิเป็นตัวเน้นของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางแอดหนึ่งหรือว่าแอดวิภาคเข็มเพชรเนาะจ้ะผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะมื้อเช้าก็ลงให้ชุดนึงแล้วก็เพิ่นลงมาใหม่อีกแบบเก่าเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องสูตรดังเดิมของเพิ่นเนาะจ้ะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเพิ่นบอกว่าให้ฟรีๆเด้อบ่ได้เรียกเก็บเงินใดๆว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าบ่มีกลุ่มเปิดกลุ่มปิดเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เด่นล่างว่าซั่นจ้าของอาจารย์รัตน์เนาะจ้ะพี่น้องเด่นล่างงวดนี้ว่าซั่นศูนย์ สาม ห้า หกมาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักสิบกะหลักหน่วยเนาะจ้ะจากแนวทางแอดรัตน์เกตแก้วสิริเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดสุริวสันจางวดที่แล้ววิ่งเก้าวสันจ้าพี่น้องเขาเก้าหาตรงๆเลยเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้ว่าแอดสุริเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าสิบหกพฤศจิกาวสันจ้าเพิ่นว่าวิ่งหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องสองตัวก็สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งวสันจ้าชุดร่องกับหาซีกับเก่าซีวสันจากแนวทางของแอดสุริเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของชุดเต็มบนวสันจากของหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นให้ชุดเต็มบนมีหยังแน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ และแปดสี่ว่าซั่นจ้าชุดเต็มบนหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เม็ดเดียวแคนๆว่าซั่นจ้าจากคนผู้ให้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าเจ็ดสามว่าซั่นสองตัวเจ็ดสามออกสามเจ็ดเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะเม็ดเดียวแคนๆว่าซั่นจ้าคนผู้ให้เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาเจ็ดแปดห้าว่าซั่นจ้าสองตัวเพิ่นก็เจ็ดแปด เจ็ดห้าและแปดห้าจากแนวทางเม็ดเดียวแคนๆคนผู้ให้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า แนวทางสามตัวเทิงว่าซั่นจ้าจากอาจารย์เตาชุดเดียวบน เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มา วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าพฤศจิกาเนาะไปหาซื้อไว้เด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาสามตัวบน หกสามหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแล้วก็หกหนึ่งหก หนึ่งสามหกสามว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์เต๋าเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ไออัดมานพว่าซั่นจ้างวดที่แล้วให้เจ็ดสามเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาไว้มาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังอันนี้เป็น ชุดเขียนของเพิ่นอันนี้เป็นชุดนี้เนาะจ้าพี่น้องกะรอชุดเขียนถ้าเพิ่นให้ชุดเขียนมายายไพศรีก็สิเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้าจากแนวทางของอาจารย์มานพเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัว แปดสองหก สองหกเจ็ด สี่แปดหกว่าซั่นจ้าพี่น้องแล้วก็เด่นเก้ากับหกว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นก็ให้สองตัวล่างสองตัวบนล่างมาห้าเก้า สองหก ห้าหก แปดหก แปดเก้าและ เก้าเจ็ดว่าซั่นจากแนวทางของแอดมานพเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแอดเหนือว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เขาข้างล่างขอย้ำว่ายายไพศรีไปพ้องวดนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้าก็เลยเอาลงมาลงให้เบิ่งเนาะจ้ามาได้ทั้งบนและล่างว่าซั่นเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าสามหก สามเก้า สี่หกและสี่เก้าจากแนวทางแอดเหนือว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าของแอดประเสริฐจันทพันธ์ว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วผมว่าต้องมีแบบนี้แน่นอนว่าซั่น เข้าเก้าหาตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากพ่อใหญ่ประเสริฐเพิ่นให้มาเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าพ่อใหญ่ประเสริฐเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะเพิ่นให้มาว่าซั่นจ้าเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นภาษาอังกฤษพร้อมว่าซั่นเพิ่นบอกว่าผมว่าเลขสิมีแบบนี้เด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าคือเก่าเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มามีเจ็ดหกห้าสองสี่แปดสามหนึ่งแปดห้าและสามเก้าว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์ประเสริฐเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะแอดประเสริฐหรือว่าแอดปัญญาเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วสามตัวเดียวเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นก็ให้เจ็ดสามเนาะจ้าพี่น้องออกสามเจ็ดเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าตัวเดียวข้างเทิงศูนย์ว่าซั่นจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าอันนี้ก็คือชื่อเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องยายไพศรีอ่านบ่ออกดอกกะพิจารณาเป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวก็คือศูนย์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขติดลางแอดนั่นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดนั่นเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเลขติดลางก็มีสาม สี่ ห้า หกเข้าหาออกหาเก้าเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขติดลางแอดนั่นมีห้า หก เจ็ด แปดมาตัวใดตัวหนึ่งลางว่าซั่นกะพิจารณาเป็นแนวทางใดแต่ว่าเลขลางของยายไพศรีงวดนี้น่าจะได้มาสามเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาได้เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าปูต้นจานว่าซั่นขอเลขต้นจานว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดสิบหกพฤศจิกาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาสองแปดหก สองแปดห้า สองตัวก็แปดหก แปดห้าและสามหนึ่งจากแนวทางขอเลขต้นจานว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์ชวโรจน์ว่าซั่นจ้าสิบหน่วยบนว่าซั่นอาจารย์ชวโรจน์ว่าเนาะเพิ่นก็บอกว่าเก้า เจ็ด หกตัวใดตัวหนึ่งหลักสิบและหลักหน่วยข้างเทิงจากแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้าจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้ากะยายไพศรีขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางกะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า